หนึ่งสองสาม ขึ้นแล้วครับไปแล้ว เสียงธนูดีขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้มันสิตกบ่ครับลมก็ดีนำ ลงแล้วลงแล้ว โอ้ยเข่าปลามันบัดนี้
ไปเก็บมึง
ไปเจ้าไปขอทายถ้ำอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาสุขุสุขคนครับ ครับคลิปนี้ผมกสิพาพี่น้องไปเบิงวิธีการปล่อยบาวอีกเทื่อนึงนะครับ ไปเบิงพร้อมพร้อมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ยางมาหอด บอนบริเวณที่จะ จุดปล่อยบาวนะครับ ที่จะปล่อยบาวครับ ตอนนี้เอาผมเพิ่นก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ว่ามื้อนี้บาวสิขึ้นดีคือแบบมื้อนั้นบ่หรือสิหัวซักลงแบบคือมื้อนั้นนี่นะครับก็เป็นวาวสนูนะครับ ที่มีธนูติดนะครับ วาวอีสาน วาวโบราณแต่เก่าแต่แก่นะครับ วาวสนู ครับ โดยโครงสร้างของเขาก็จะเฮ็ดจากไม้ไผ่ มันสิบ่ค่าอันนี้บ่ โอเคนะครับ ผมก็สิพร้อมแล้ว ไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่งสองสาม ขึ้นแล้วครับ ไปแล้ว เสียงธนูดีขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้มันสิตกบ่ครับลมก็ดีนำ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับ ลมดีแห้ง ลมโคตรดีเลย เบิ่งครับคนชัก ข้ากับกกสาดซะน้อหัน อู้ลมดีแห้งครับ เสียงก็ดังนำ ได้ยินบ่ครับพี่น้อง สู้ไหมพี่น้องเบิ่งก่อน สู้ไหมพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับบริเวณที่ ปล่อยเบิ่งคนปล่อยนะครับ ก็อยู่จุดเดิมแบบมื้อนั้น ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่รับชมนะครับ คลิปก่อนที่เอาลงไปก็ได้ห้าร้อยกว่าวิวนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับเบิ่ง ไหวบ่น้อ คนแลนก็ดี ครับก่อเสือก ลมแห้งอีหลีพี่น้อง เสียงเพลง เริ่มสูงแล้วครับ
มันขาด
สูงแล้ว ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขณะรอเราก็พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนำ เบิ่งบรรยากาศรอบๆคือเก่านะครับ บริเวณนั้นก็สิมีต้นสะเดาแล้วก็ต้นดอกแค แคนานะครับ ครับ ไหวบ่ไหวบ่ ข้อยบอกแล้วว่าอย่ามาปล่อยใกล้ไปปล่อยไกลๆ
ธนูมันขาดเลย ธนูกูมันขาดเลยนี่
บ่ได้ยินเสียงล่ะ
กูว่ากันนะ
ลมดีแรง
แม่ง มันสิเราลงอยู่บน
คือสิเอาลง
ลงก็ธนูมันบ่ดัง
เอาลงมา เอาลงมา ถ้าธนูบ่ดังมันอันนั้นได้อาวมันบ่ม่วน มันต้องมีเสียงมันเนาะ ดื้อๆดื้อๆดื้อๆ ดึงลงมา ดึงลงมา
เดี๋ยวไปฝุ่นก่อน มันสิใส่ต้นกุ้ง
อุ้ย มันเป็นตาไซต้นกรุงแท้ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นตาไซกับต้นกรุงหลาย ปลายกรุง
ธนูบ่ดังเลยว่ะ
ธนูมันบ่ดังครับ เราต้องเอาลงมาแก้ไข เอาดึงลงมา ดึงลงมา
ดึงม้วนได้
มันลมแรงหลายบ่ เมฆก็บ่หลายนะครับมื้อนี้ ต้องเอาลงมาแก้ไขนะครับ เพราะว่าธนูมันบ่ดัง ธนูบ่ดัง ดึงดึงดึง
ธนูบ่ดังเลยว่ะ
ตอนนี้อาผมก็ดึง ดึงนะครับ เพื่อที่จะเอา ว่าวนั้นลงมานะครับ ธนูบ่ดัง โอ้ย ลมมันดึงแรงบ่
เนี่ย
โอ้ย เหลื่อมตา โอ้ย
ไปว่าเอาตีนลง
นั่งลง บ่ได้ยินเสียงธนู ลมก็แรงแรง
ใกล้ๆแน่ ตกที่เหือนเรา ด่าหอก
กำลังสาวนะครับ กำลังดึง ลมแรงอีหลีครับ ต้องใช้แรงอย่างมากในการดึง ครับตอนนี้ก็ก็ดึงลงมาเรื่อยๆนะครับ ดึงเพื่อจะเอามาโยนใหม่
ไปทางนู้น
ลงมาใกล้ๆแล้วนะครับ ลงมาใกล้เรื่อยลงใกล้เรื่อยลงใกล้เรื่อยลง โอ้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 ตำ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 กับกุ๊กกุ๋งซะน้อ ดึงลงมาเร็วๆดึงเลยเอา
ลมผ่านไปก่อน
ลมก็แห้งหลายครับพี่น้อง โอ้ยเหลื่อมตาก็เหลื่อม ย้านมันแซวใส่กับกกอยู่
เดี๋ยวร้อน ร้อนลงเรื่อย
มันพับจั่งใดธนูมันคืออันนั้น
ไปเลย เวลา เวลามันทีมเนี่ยขนม
ลงแล้วลงแล้วโอ้ยเข้าป่ามันบัดนี้
ไปเก็บมึง
ไปเจ้าไปข้อยถ่ายทำอยู่นี่ ข้อยจะท่าปล่อยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจอมทะลุอยู่
จอนธนูบ่ ครับเบิ่งมันตกเข้าป่ามันซ้ำปาน ยู เอฟ โอ เข้าป่ามันแล้วนะครับ เราก็สิเอามาปล่อยใหม่ มาแก้ไข
โอ้ยสนุกมันยากเว้ย
ธธนูมันย้านนะครับต้องแก้ไขใหม่
เป็นคนนึงนี่
ครับมันตกป่ามัน ครับเบิ่งมันตกนี่ เอาออกมา ปล่อยใหม่นะครับปล่อยใหม่อ้าวค่ากับมันนะ
เดี๋ยวกูว่าว่าเป็นก้อยผมนี่นะ
เออเอาไปปล่อยขึ้นเทิงๆพุ่นอยู่นี่มันใกล้ที่ใกล้กกไม้นำใกล้เถียงนำ
กูเชื่อก่อน
เดี๋ยวผมสิถือเอานะครับหางเพิ่นก็ยาวยาว เอาใหม่เอาไปปล่อยใหม่ ก็ไปก็ไปบ่นี่
อ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะพาเอาพวกต่อกัน
โอ้โอ้ลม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  นี่นะครับ
เอาลงนี่ถือลงกันเอาว่างไว้ที่เก่า ก็เสียก็
เบิ่งครับนี่มาเบิ่งใกล้ๆเขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็ใช้ไม้ไผ่ดัดแนวนี้นะครับ เป็นโครงสร้างแล้วก็ใช้กระดาษของปูนซีเมนต์นะครับ เบิ่งครับ หางเพิ่นก็ยาวอีหลีพี่น้อง ว่าวสนูว่าวอีสาน แต่เก่าแต่แก่แต่รุ่นบรรพบุรุษเขาเล่นมานะครับตั้งแต่โดนสมัยเป็นเด็กน้อยผมก็เคยเล่นคือกันนะครับ ตอนนี้อาวผมเพิ่นก็กำลังกู้เสือกนะครับ กะว่าสิเอาไปปล่อยอยู่บ่อนทางเหนืออีกนะครับเพราะว่าอยู่นี่ปล่อยไปมันมีโอกาสตำกับกกไม้นำนะครับแล้วก็มีโอกาสเข้าป่ามันอีกคือเก่านะครับ ก็เลยต้องเอาไปปล่อยอยู่ทางเหนือกว่าเก่า ครับ เบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆนี้สิเป็น ป่ามันทั้งเบิดเลยนะครับ
ปล่อยไว้ยังชนะ
แต่ป่ามัน อาวผมก็กำลัง ก่อเสือกเขานะครับ ครับอากาศดีแห้งดีซุมื้อ กลางคืนมาก็ลมกลางเว็นมาก็ลม กลางคืนจะหนาวกว่ากลางเว็นเด้อครับ ครับไปเบิ่งบ่าวอีก โอ้ลมอีหลีพี่น้องเบิ่งใบไม้สั่น สิเอาไปปล่อยเทิงๆ
จะมาเอายกขึ้น เอาล่ะว่าก็มัน เดี๋ยวใจเย็นๆ อะไรตัวนี้คือจะช่วยเนาะ
พุ่นไปแล่นให้บนกว้างๆพุ่นน่ะ
เออ จากหางมันหรอวะ
เดี๋ยวจากหางก่อนคราวหนึ่ง หางมัน ก่อเข้ากับหะมัน ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปล่อยแล้วเด้อครับ
เดี๋ยวนะ
แก้ไขใส่อีก
แกให้เสีย มันนู่นอย่างหันย้อนบ่
มันสิบ่คากับกกสาดบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
บ่ยัง
เอาพร้อมแล้วนะครับ ผมก็สิหยิบว่าวที่อยู่นี่ขึ้นคือเก่าแก้ไขธนูแล้วเรียบร้อย เอาครับ หนึ่งสองสาม ไปแล้วครับไปแล้ว เบิ่งพร้อมกันครับ สนูคือเป็นแนวนั้นคือเป็นตะตกแท้ อิหยังมันคือบิดเบี้ยวแนวนั้นเอา
ว่า
ดึงขึ้นอีกมันคือบ่มีเสียง โอ้ยก็เป็นตะตกแท้น้อ เสียงก็บ่มีบัดนี้ มันบ่อยู่แล้วว่ะ เอาลงก่อนเอา มันบ่อยู่ พอสีเราบอกว่ามันบ่อยู่
เออเดี๋ยวมากันดีแล้ว
มันบ่แน่นแล้วว่ะเอาลง ลงแล้วนะครับ เอาลงนะ มันบ่อยู่
ห้องเดียว
หันเด้หัน
มาได้เถิน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ คือสายธนูมันบ่ดัง แล้ว ผมกับบ่ว่างนำนะครับ ผมจะไปขึ้นไปเล่นกีฬาอยู่บ้านทางเหนือนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ